ในโครงการแข่งกีฬาภายใน ของโรงเรียนเทศบาลบ้านเป็ดนะครับผม
ว่าไงสีเหลืองว่าไง พอแล้วพอไงเยี่ยม โก้ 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 เอาสีฟ้าแต่เทียบอย่างของยิ่งเข่าคือว่าเฮ้ยจักกัน เป็นยังไงครับ
สีฟ้าอาจจะอยู่ในศีลธรรมนะครับ
ตอนนี้สีฟ้าตีไข่แตกไป1-0
ตอนนี้นั่งสมาธิอยู่สีฟ้า
นั่งทางไหนอยู่บ่คอยสิชนะบ่นอ
ตั้งแต่มือประตูโกแล้วครับ
สีเหลืองมากวดแชมป์หลายอย่างแท่นอปฏิวาตัว โอ้โหเกือบไปแล้วครับลูกที่สอง
ยิงยิง
เอ้า โดนยศคุณทำไมไม่เลี้ยงไปยิงครับ คุณจะส่งไปไหนครับ ทำไมไม่หลุดเดี่ยวไปยิงครับ โอ้ยคู่มันใหญ่น้ำเถอะเนาะ เอ้าเป็นไงครับรองเท้าเขียวเป็นไงครับสีเขียวบ้านโคกครับสีเขียวบ้านโคกโอ้โห
สีส้มบ้านกด ไอ้หนุ่มเขียวเขียวไอ้หนุ่ม
โก้โก้โก้2-0สีเหลืองเล่นครับเหลืองเล่นครับ ปังปอนว่าไงครับปังปอน ปังปอนว่าไงครับ ปังปอนว่าไงครับแย่ครับนี่ เหลืองเล่นครับเหลืองเล่น ออกฟ้าเล่นฟ้าเล่นมา ฟ้าเล่นฟ้าเล่นครับ อบ เจอเด็กหญิงพรนภาครับยิงแกงครับ โอ้ยสีเขียวสีเขียวบ้านโคกโอ้โห
สีเขียวบ้านโคกขาอ่อนดีดี
พรนภาสุดยอดเลยนะครับ
สีเหลืองนะเนี่ยสีเหลืองสีเหลืองมาแล้วสีเหลืองเอาว่าไงสีเหลือง
สีฟ้า
สีเหลืองสู้ๆสีเหลืองสู้ๆไปเป็นไร
สีเหลืองว่าไง สีเหลืองว่าไง
สีเหลืองไง เพลงเชียร์ให้ฟังหน่อย
ระวังระวังตกท่อถังขี้นะครับ
สีเหลืองสู้สู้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 
วันนี้ได้เชียร์ใครบ้างได้เชียร์ไหม
กับโครงการดีๆนะครับผมส่งเสริมสุขภาพของเด็กๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ